สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆตื่นกันหรือยังเอ่ย ตื่นแล้วใช่ไหมคะ พร้อมที่จะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่1นะคะ ครั้งที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าตัวเลขอยู่1ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นับจำนวน1ถึง100กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่าลืม นับกันบ่อยๆนะคะ จะได้จำตัวเลขได้นะคะเด็กๆ เราลองไปดูตัวอย่างในวันนี้กันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆ จำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่1นะคะ เด็กๆเห็นตัวเลขที่กำหนดมาให้ไหมคะ คือตัวเลขอะไรเอ่ย เลข 80 ถูกต้องนะคะ มี 8 นำหน้า 0 นั่นเองค่ะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่ามีตัวเลขใดคะที่มากกว่า 80 อยู่ 1 คะเด็กๆใช่แล้วค่ะ มากกว่า 80 อยู่ 1 คือตัวเลข 81 นั่นเองค่ะ จำให้ดีๆนะคะเด็กๆ เราลองไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาต่อที่ข้อนี้กันนะคะเด็กๆ จำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 เหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขที่กำหนดมาให้ก็คือเลข 83 นะคะ มากกว่า 83 อยู่ 1 จะเป็นตัวเลขอะไรเอ่ย เลข 84 นั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราลองไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ เรามาดูข้อนี้กันต่อนะคะเด็กๆ จำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 นะคะ เด็กๆเห็นตัวเลขที่กำหนดมาให้ไหมคะ คือตัวเลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ คือเลข 85 นะคะ มี 8 นำหน้า 5 นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าตัวเลขใดคะที่มีค่ามากกว่า 85 อยู่ 1 คะเด็กๆใช่แล้วนะคะ ตัวเลขที่มากกว่า 85 อยู่ 1 คือตัวเลข 86 นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันต่อนะคะ จำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 คือจำนวนใดคะ เด็กๆเห็นตัวเลขที่กำหนดมาให้ไหมคะ คือตัวเลข 86 นั่นเองค่ะ มี 8 นำหน้า 6 นะคะ แล้วเด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าตัวเลขใดคะที่มีค่ามากกว่า 86 อยู่ 1 คะ ใช่แล้วนะคะ ตัวเลขที่มากกว่า 86 อยู่ 1 คือตัวเลข 87 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ จำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 นะคะ เด็กๆเห็นตัวเลขที่กำหนดมาให้ไหมคะ คือตัวเลขอะไรเอ่ย 88 นะคะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าตัวเลขใดที่มากกว่า 88 อยู่ 1 คะ ใช่แล้วนะคะ มากกว่า 88 อยู่ 1 คือตัวเลข 89 นั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายในวันนี้กันนะคะ เด็กๆ จำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 คือตัวเลขใดคะ เด็กๆดูตัวเลขที่กำหนดมาให้นะคะ คือเลข 89 นั่นเองค่ะ มากกว่า 89 อยู่ 1 เป็นตัวเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ มากกว่า 89 อยู่ 1 ก็คือตัวเลข 90 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เราลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ จะอยู่ในหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มที่ 6 นะคะ รูปร่างหน้าปกก็จะเป็นสีชมพูสีฟ้านะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำตัวอย่างในเรื่องของ การเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 แล้วใช่ไหมคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ไปดูนะคะว่าวันนี้จะทำอยู่ในหน้าที่เท่าไรเอ่ย แบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 9 นั่นเองค่ะ เขียนจำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่ 1 นะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพของไดโนเสาร์ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ ไดโนเสาร์กับไข่ไดโนเสาร์นะคะ แล้วเด็กๆลองดูตัวเลขนะคะ ที่อยู่ด้าน บนนะคะ ที่อยู่หลังของไดโนเสาร์นะคะ มีตัวเลขอะไรบ้างคะที่กำหนดมาให้คะ เริ่มต้นที่เลข 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 และ 90 นะคะ เด็กๆมาดูไข่ไดโนเสาร์ใบแรกนะคะ ตัวเลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตัวเลข 83 นั่นเอง เด็กๆลอง เปรียบเทียบดูนะคะว่าตัวเลขที่มากกว่า 83 อยู่ 1 คือตัวเลขอะไรคะ เลข อะไรเอ่ย เลข 84 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดทับเลข 84 ด้านบนนะคะ แล้วก็เอาเลข 84 มาเขียนด้านล่างตรงนี้นะคะ 83 แล้วก็ 84 นะคะ 83 น้อยกว่า 84 อยู่ 1 84 มากกว่า 83 อยู่ 1 เช่นกันนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เด็กๆลอง ฝึกทำเองนะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่ามากกว่าตัวเลขอยู่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้กลับมาพบเจอกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ